ชาติไหนชาติไหนอ่ะจีนอ๋อจีนโอ้แต่จีน
ไม่ชัดเถอะ
จะบอกว่า
เด็กมาก
จะบอกว่าที่หน้าตา ไม่ใช่ acting นะคะ
อะไรคะ
ไม่ใช่ inner ด้วย
เพราะว่า
ขี้มูกแกไหล
วัด
คุณว่าพอผมดึงผ้า จะร่วงไหม
ร่วงสิ
ร่วงอะไรก็ร่วง
ร่วงเลย
ดู
หลบไหม
เมื่อกี้เวลาต้องพักก็ไม่ดูเมื่อกี้เนี่ย
อะไรอ่ะ
ถามก่อนเลยมันเก่งตรงไหนเนี่ย
ที่เรือผ้าเขาอย่างนี้มีขวดแก้วสงสารขวดแก้วแตกมาแล้วเรียงปังปังหมด
นี่เขาว่าละเนระนาด
อันนี้ทำได้เป็นแต่ว่าลูกพี่ผมทำเป็น อันนี้แค่สั้นๆนะ ของเขายาวกว่านี้อีก ผ้านี่แหละยาวเป็นเกือบ 4-5 เมตร พืชเดียวไม่มีร่วงไปดูครับ
โอ้ย
ผ้าปูโต๊ะตะลึงดึงแล้วไม่ร่วง
When nothing but the second best will do. He then turns his attention to the tablecloth.
I want to be able to pull this tablecloth evenly, so I'm going to put a pipe at the end of it, just like we see in the video. But the fact that this seam is super parallel to the entire tablecloth is quite critical to an even pull across everything. I hope I've achieved it.
The final step is the table decoration. First with a cloth of lightweight satin, and on top of that, well...
This is one place setting. We need 23 more, which means we're going to need some help. That's what they're here for.
Adam's elves make quick work of the table laying, copying the video as closely as possible. And with the motorcycle hooked up, time for some predictions.
I'm of two minds about this thing. Part of me really wants to see it succeed. The other part is looking forward to the horror show of everything hitting the ground, especially on high speed. I can't tell which I want more.
ความเร็ว
ความเร็ว
น่ารักมาก
ไม่แต่จานมันจะหนักกว่านี้
คนไทยก็ทำได้
เฮ้ย
นี่
อีกแล้ว
นี่
ท้าแล้วเหรอ
ท้าแล้ว
ท้าคนชนชิปเลยเหรอ
มีแล้ว
คนไทยเราเนี่ยนะ
คนไทยเก่ง
มาไหม
มาเข้ามาแล้ว
มาเหรอ
เอาเชิญเชิญ
เอามาเลย เอาละเอาละ แนะนำตัวแนะนำตัวคุณอะไรครับ
นิธิโรจน์เจรโชควัชระ
นี่คือพระเอกนี่คือ ห้ามแตะเหรียญใช่ไหมฮะ
ห้ามแตะเหรียญนะ
อ้าว คราวนี้นิ่งมากเลยอ่ะ
นิ่งมากเลย
นิ่งมากเลย25เหรียญ25เหรียญ เฮ้ย สุดท้ายเลย40โอ้โห40อันนี้ผมบอกว่าสุดท้ายนะแปลว่าตั้งใจความสูงมันบิดไปบิดมาด้วยแล้วเนี่ยโอ้โห40ถึงเวลาสำคัญเอาเทลมีมา มอบก่อนรับเลย
เครื่องสำอางเทลมีค่ะ
รับแล้วแปลว่าเกิดการท้าเกิดขึ้นแล้วอ้าวฝากถือกลับ เอาละเอาละ
อย่าขโมยเงินนะ
เราจะท้าคุณนิธิโรธ สูงสักกี่เหรียญดี สัก60 60 60ท้าคนชนคลิป60เหรียญ ได้หรือไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า60เหรียญได้หรือไม่ได้ อ้าวมาไม่ก่อนได้ไม่ได้60ได้อ้าวได้ไอ้ได้คือว่าได้ตอบนะไม่ว่าได้หรือไม่ได้เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มานะได้ไม่ได้ผมว่าได้โอ้โห
ได้แล้ว
เชียร์นะเชียร์ต้นเชื่อว่าได้เหมือนกันครับโอ้โหมั่นใจ ตกลงตอบว่าได้ทั้งหมดเลยนะฮะ60เหรียญได้หรือไม่ได้หายใจสักครู่หนึ่งและเดี๋ยวท่านผู้ชมเราไปลองดูก็ได้ระวังเบรกนี่นะครับแต่แป๊บหนึ่งเราจะกลับมาดูว่าคุณนิติโรธได้หรือไม่ได้นะฮะสักครู่นะครับ ชินยาน Sunshine Day
เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวไลฟ์
ชิงร้อยชิงล้านSunshine Day เขาเป็นท่าจบเขาเป็นมา bye bye กับเราพูดทุกครั้งเลยโอ้โห ยื่นมือตลอดเลยกำลังลุ้นอย่างตื่นเต้นเลยนะ
เอาล่ะตื่นเต้นแน่นอนดูคะแนนในรอบนี้ของคุณเป้นะคะ0คะแนนค่ะ และคุณอาร์ตนะคะ0คะแนนค่ะ ส่วนคุณต้นตอนนี้มี1คะแนนค่ะ รอบนี้นะคะสนับสนุนโดยกาแฟเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่
ตอนนี้3ท่านเชิญเลยนะฮะแล้วก็มาลุ้นว่าเหรียญที่ตั้งขึ้นไปสูงถึงจริงๆอยากจะตั้งโจทย์ว่าเอา55ก็พอแล้วอ่ะ
นี่โหดกว่า
แต่ว่ารายการบอกไม่ขอโหดหน่อยเจ้าตัวก็ยังไม่เคยแล้วเหรียญอันนี้เตรียมมานะก็ลองลุ้นดูให้มันเสียวๆแต่3ท่านก็มั่นใจว่า60ทำได้
ตอบได้หมด
แต่กี้เราจบอยู่ที่40
เพิ่มอีก20
ตั้ง40หน่อยสิฮะ เอาแค่ตั้งเหรียญอะไรนะคนผมว่าตั้งอยู่บนปากขวดขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังไม่ง่ายแล้วอ่ะ
30นะครับ
40นี่คือโจทย์นะฮะเอานะฮะ
40ครับ
เราตั้งไว้ที่60เพราะฉะนั้น40เราทำไปแล้ว45เลยครับ ขอไล่ขึ้นไปไม่ได้เป็นแนวเร็วเลยนะฮะโอ้โหเสียวไส้มากเลยตอนนี้เป็น45นะครับท่านผู้ชมยังไม่ใช่60นะครับ โอเคไหมครับ45นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ถือว่ายังอยู่นะครับโอเค
ความที่สุด
ไปต่อเลยครับเอาละฮะเอาออกเพื่อเอากระดาษใส่ครับเป็น50ครับ ยังไม่ถึงโจทย์ของเรานะฮะไต่มาเรื่อยๆนะครับเป็น50เหรียญแล้วนะครับ โอ้ เอาละจาก50เราจะไป60เลยไหมครับ60เลยไป60เลยนะครับเข้าสู่โจทย์แล้วนะครับ60เหรียญนะครับ แนวเหรียญมันจะเหมือนกับ ตัวปุ้งงอไปงอมาอยู่นะเนี่ยโอ้โห60เหรียญนะครับดูนะครับ เวลาแล้วแต่นะฮะพร้อมเมื่อไหร่แล้วแต่เลยนะครับ60เหรียญนะฮะทุกคนบอกก็ได้นะครับ พร้อมนะครับ ดูนะครับ เลย โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้โห
ใบนี้นำโชคผมบอก
ให้เลยให้เลยให้
ดูนี่770
ออกไปแล้ว
เอาแล้วไหนพูด70ลองเล่นๆอันนี้ถือว่าได้ไปแล้ว70สิโอ้โห โอ้โหเอายังไง เอาไหม70เหรียญนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยนม
พร้อมนะฮะ พร้อมครับท่านผู้ชมดูนะครับ70เหรียญนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยฮะ70เหรียญเลยนะคนนี้ที่รอดครับ จำตัวหน่อยครับสุดยอดเลยครับ คนคลิปนะฮะก็ถือว่าทำได้ครับ
วางบนปากขวดขวดที่ว่าปากเล็กกว่าไข่แล้วเอาน้ำราด
เฮ้ย
ผมพูดแล้วต้องทำให้ได้พูดแล้วต้องบอกว้าวว้าวว้าว
เอาวาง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  วาง
อุ้ย
เหมือนแบบ ขอเศษอาหารนะก็จะส่องสว่างกันต่อไป
นะคะคุณแม่ตอนนี้มี1คะแนน
1คะแนนแล้ว
และคุณอาร์ตนะคะ1คะแนนค่ะ ส่วนคุณต้นก็2คะแนนค่ะ รอบนี้เราเรียกว่ารอบ
ว้าวว้าวว้าว
สามว้าวนะว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าว
ถ้าว้าวแสดงว่ามันต้องโอ้โหเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะก็จะต้องว้าวเลยนะรอบนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลามค่ะ
เชิญนะครับมาสามท่านมาว้าวว้าวว้าวกัน
ว้าว
ผมจัดมาแต่ละอาทิตย์นะว้าวทุกครั้ง
จริง
ว้าว
ว้าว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 
เติมไปหมดแล้วนี่ท่านี้ฮิตเลยนะ
ฮิตเลย
ฮิตเลยฮิตเลย
ลอง
ว้าวว้าว
ว้าว
อ๋ออ้าวปากได้เหรอ
อ้าปากด้วยมีใครว้าวอุปาก
อธิบายเข้าเลย
โอ้ยไอ้เห่า
ตัวขึ้นเร็ว
เอาพ่อกันนะ
เอาพร้อมกัน
1 2 3
ว้าวว้าวว้าว ไวลงไป
ได้ตาได้
เอานี่ 1 2 3
ว้าว ลุงกระโปรงเนี่ยโอ๊ยว้าย
ไม่แต่นี่เราต้องยอมครับเพราะว่าจัดมาทุกครั้งว้าวทุกครั้ง
ค่ะ
ว้าวทุกครั้ง
ครั้งนี้ก็เหมือนกัน
เป็นอย่าง
ว้าวว้าวว้าวเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
ยังไงเกี่ยวกับอะไร
นี่ครับ
มาชมกันมาชมกันมาดูได้มาดูได้
ที่เห็นก็มี ขวด ไข่
แล้วนี่ว่ารถยนต์เหรอครับ ขวดครับ ตา
ก็เลยก็หันมาถามว่าเรียนก็พูดถึงสิ่งที่จะทำให้ว้าวเนี่ย เอาขวดที่ว่าปากเล็กกว่าไข่
อ๋อ
แล้วไง
แล้วก็เอาไข่ครับเนี่ย วางบนปากขวด
แล้วไงอ่ะ
แล้วเอาน้ำราดเสร็จแล้วไข่ก็จะพลุบ
อุ้ย
แตก
อยู่ในขวด
เฮ้ยอย่ามันจะอยู่ในทรงมันหรือเปล่า
อยู่ในทรงมันอย่างนี้เลยครับเป็นไข่เลยฮะ
เหรอ
เอ้ยมันก็ปากขวดมันเล็กกว่าไข่
อันนี้ไงถ้ามันลงไปแล้วทุกคนต้องว้าวว้าวว้าว
มันลงไม่ได้
ไม่ได้
ขนาดมือดันยังไม่ลงเลยเนี่ย
ผมพูดแล้วต้องทำให้ได้พูดแล้วต้องบอกว้าวว้าวว้าว
ถ้าลงเดี๋ยวผมจะว้าวให้เลยนะ
เอาแน่นอนเอามาเอาน้ำมาน้ำมา
ขวดทรงไหนต้องขวดทรงไหน
เท่ากัน ปากเท่ากัน
เอาวาง
เมื่อกี้
ถึงกับต้องเล่นไสยศาสตร์เลยทีเดียว
ทำไงอ่ะ
วุบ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 
อุ้ยอุ้ยลงเข้าไปแล้ว
เฮ้ย เขาต้องเอาไฟที่คุณเอาน้ำอีกใบด้วยลองอีกใบนึงไม่ให้คนอื่นลองได้คนอื่นลองอันนี้เขาทำได้ปีละใบ คนอื่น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 เชิญเขาต้องเป่าคนอื่นต้องคนอื่นคนอื่นคนอื่น
น้ำพิเศษนะน้ำพิเศษ
น้ำเปล่า
เรื่อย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคขอบพระคุณคุณเท่งครับขอบพระคุณครับ โอ้ดีมากดีมากอ่ะมาดูคะแนนกันตอนนี้ก็1-1-2เป็นว่าคุณต้นก็เป็นมีคะแนนสูงสุด
ได้เปิด
2 ประตูเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าใคร